วันนี้เราก็เลยจะมาตามหาเครื่องเล่นที่โหดที่สุดใน Dream World ดูซิมันจะน่ากลัวสักแค่ไหน
มาเร็วอย่า พี่
ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอชด้วยการกดใส่สครับแห่กด Subscribe แห่ถูกแล้ว และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอชขอละไว้ก็ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอร์ช ศรัณย์ One Day วันนี้เราอยู่กับน้องน้ำตาลพิจักขณา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้เราพาน้องมาเที่ยวเล่นที่ Dream World ครับผมปกติมา Dream World บ้างไหม
10 กว่าปีที่แล้วเคยมา
เคยมาเนาะ
พี่มาเล่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
พี่มาทัศนศึกษา
นี่เลยเหมือนน้องๆนี่เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้แหละวันนี้พี่ก็พามาย้อนวัยนิดนึง
นานมาก
Dream World ในความคิดของพี่รู้สึกว่ามันเป็นของสำหรับน้องๆมาเล่นกัน
น้องๆเด็กๆเหมาะกับน้องๆแค่ไหน
นี่อ่ะดูข้างหลังเห็นไหมฮะ
นี่ไง
บอกเลยว่า Dream World นี่เหมาะกับน้องๆมากวันนี้เราก็เลยจะมาตามหาเครื่องเล่นที่โหดที่สุดใน Dream World
โอ
ดูซิว่ามันจะสัก้แค่ไหนเดี๋ยวเราแบบว่าไปแอบถามเขาดีกว่าว่าเครื่องเล่นอันไหนที่มันแบบมันจะสนอง need ความโหดของพวกเราได้เข้าใจ
ความอ๋อโอเค
feel ไหม
ได้
เดี๋ยวเราไปแอบถามเขาดีกว่านะว่าเล่นเครื่องไหนที่มันโหดสุดไป
ไป นี่ไงพี่นั่งอ่านอันนี้อยู่เลย <laughs> ถามดิ
พี่ครับ พี่ไม่อยู่ไม่ใช่
<laughs> ยิงยิง
ยิ
ยิง
งไป
อ่ะ
รบกวนสอบถามหน่อยได้ไหมครับเครื่องเล่นอันไหนที่แบบว่าโหดๆอ่ะที่มันน่ากลัวน่ากลัวสุดไวกิ้งเหรอแล้วลองลงมา ทอร์นาโดและอีกอันหนึ่ง เฮอริเคนอันนี้ก็ถือว่าโหดสุดของที่นี่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปลองซะหน่อยดูซิว่าโหดสักแค่กลัวไหม
จริงไหม อันนี้จริง
ไวกิ้ง
เห็นเหมือนกันไหม
ไวกิ้งต้องนั่งปริญญาเอก
อ๋อปริญญาเอกอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ตรงบนสุด
ยอด
บนยอดเหรอไม่เราจบตีก็เรียนแค่ตีพอแล้วล่ะ
สุด โอเคกลาง
ตอนนี้เราได้3เครื่องเล่นแล้วเดี๋ยวลองไปดูดีกว่านะว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนครับขอบคุณมากนะครับ
ๆค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไป อ่ะเมื่อกี้เราได้ไปสอบถามเรียบร้อยแล้วเขาบอกอันไหนโหดสุดนะ
ฮะ เขาบอกว่าไวกิ้งโหดสุด
จริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นไล่จากข้างล่างไปสิ
อันข้างล่างเหรอ
ไวกิ้งอันดับแรกไม่ใช่หรอเฮ้ยโหดสุดเหรอ
ไวกิ้ งโหดสุด
หรอหรอ
เนี่ยดูดิ เห็นไหมทำหน้าเหมือนกันไหม
อ๋อเมื่อกี้นึกว่าเขาเรียงแบบว่า
ไม่เขาบอกว่าไวกิ้งเนี่ยโหดสุดหรือว่าเขาไล่ขึ้นวะ
นั่นน่ะสิ
เอาง่ายๆก็คือเฮอริเคนโหดสุดนะครับทอร์นาโดแล้วก็มาไวกิ้งเรียงลงมาเลยตามลำดับเราไล่จากอันธรรมดาสุดไหมไวกิ้ง
อืม อืม
ชื่อดูอาจจะโหดแต่ก็พี่ว่ามันเรื่องธรรมดาเมื่อกี้ได้ยินพูดเรารู้สึกธรรมดาเลยเนาะเฮ้ยแบบใช่เหรอ
เบเบ ใช่หรอ
จริงเหรอวะอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นน่ะดิ
ไป
ใช่หรอ
กลัวไหมเรากลัวไหมปกติเรากลัวไหมพวกเครื่องเล่นเนี่ย
ตอนเป็นเด็กอะไม่กลัว ตอนนี้มันเหมือนแบบเหมือนพอเราโตมามันเริ่มคิดเยอะอะตอนเด็กเราไม่ค่อยกลัวตายกลัวอะไรอะเข้าใจปะ
ตอนเด็กๆเราไม่กลัวตายเว้ยเหมือนเข้าใจ feel ว่าพอเราโตมาเราก็ต้องแบบว่าความรับผิดชอบเรามากขึ้นเราก็แบบ
เออใช่ใช่
เฮ้ยอะไรที่มันทำให้เราเสี่ยงกับชีวิตเราอ่ะไม่เอาดีกว่า
เออแบบ
อะไรประมาณนั้นปะ
ความเสี่ยวแบบนี้ไม่ต้องการ
ไม่ต้องฉันไม่ต้องการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไร
<laughs> อ่ะ
มากับพี่อ่ะ
ครับ
นานๆที
ได้
จะได้รู้ว่าใจเรายังเป็นเด็กอยู่บ้างไหม
อ่าอยาก
สรุปไปถึงกูช่วยด้วย
กูอยากเห็นจริง
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยต้องร้องปะโทของงี้จะไปกลัวอะไรกับอีแค่เครื่องเล่นเข้าใจปะ
ๆไป
เรามีเพื่อนเยอะนะวันนี้
นั่งได้ มีเพื่อนเยอะมาจากโรงเรียนอะไรฮะโรงเรียนเดียวเหรอ
เซนโยสมุทรปราการ
อืม
ใช่ไหม ทิพวรรณคล้ายๆทิพรสไหม
ทิพวรรณด้วย
เค็มๆอ่ะเคยกินใช่ไหม ไปแล้วไปไกลแล้วกูสมอง
เก่งอ่ะ
<laughs> แม่จะมีน้องช่วยวันนี้
เออเดี๋ยวมีน้องช่วยกรีด
ให้น้องมาช่วยกบเสียงกรี๊ดพี่
ใช่ใช่ใช่ รอดูรอดูรอดูค่ะ
ใครจะไปกรี๊ดบ้าเปล่า เอาแล้ว เริ่มแล้วนะ ปล่อยตัวลอยๆลองปล่อยดูไม่หลุดหรอก นะแต่เสียวโอ้ยเสียวนะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว อ่ะปล่อยตัวลงขึ้น อันนี้ได้อยู่ เดี๋ยวอยู่นะ โอ้ย เป็นไงบ้างเมื่อกี้
อุ้ยได้เรื่องอยู่นะอันนี้เรารู้ว่าโอเคมันน่ากลัวตรงที่จะตกเราเริ่มจับเทคนิคได้เราก็จะแบบ
นี่ก็ เราจะรู้ว่ามันจะเสียวตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ถือว่าถ้าใครไม่ค่อยได้เล่นก็น่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัวน่ากลัว
เพราะเมื่อกี้พี่เดินลงมาปุ๊บแล้วพี่
เสียงใครเมื่อกี้เสียงใครคะ
ไม่มีกรี๊ดจ้ะมีแต่เสียงความสนุก
เออ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ happy
สบายสบาย เอาละ
ไหนอะ
เชิญอันนี้แหละอันนี้แหละนี่เดี๋ยวหนูนั่งนี่หนูนั่งกับพี่เชิญกว่า พร้อม ดูซิมันจะน่ากลัวสักแค่ไหน
มาเร็วอย่ามา
กลัวปะ
กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ก็กลัว ดีฮะมีคนมาช่วยแชร์ความน่ากลัว
เออ ใช่ bye bye หน่อยเร็ว
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย มาอ้อมาอ้อ สู้ๆเว้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว ธรรมดา โอ้ยโอ้ยโอ้โหแดด
แดดไม่ใช่แล้วแดด
ไม่เห็นน่ากลัวเลย ธรรมดาป่ะธรรมดามาก โอ้ เริ่มน่ากลัวแล้ว สบายนะ ชิวๆมากเลย โอ้ โอ้ เริ่มไม่สบายแล้ว
ขอเสียงคนไป
โอ้ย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  โอ้ยชิบหายโอ้ยตายแล้วตายแล้ว กูตกแล้วกูตกแล้ว โอ้ กลัวไหม ทำหน้านิ่งไหมดูดิจะหน้านิ่งได้ไหมทำได้ไหม ไหนทำหน้านิ่ง โอ้ย ไอ้นี่โหดอยู่นะ
เอ้ยได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เป็นไง
โอเคโอเคมาก
ตอนแรกก็เฉยๆเนาะ
เฉยๆเฉย
กะว่าเมื่อกี้นัดกันข้างบนว่าเฮ้ยเราทำหน้านิ่งกันมาเขาบอกรอบสุดท้ายพอมันเบี่ยงปุ๊บอ้า
ๆหน้านิ่ง
โอ้ย ไอ้ ขึ้นไปแล้วแบบเฮ้ยย้อนวัยเหมือนสมัยวัยเด็กที่เราเล่นป่ะ
ประมาณนั้นตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ผู้ชายที่เราชอบมานั่งข้างๆไง
ให้ผู้ชายที่ชอบมานั่งดูจะได้ปลอบเรา
จะไปปลอบเรา
แต่เมื่อกี้พี่เป็นผู้ชายที่ไม่นั่งข้างหนู
กรี๊ดดังกว่ากู ตอนแรก
<laughs> ไม่ต้องรอเล่นหรอกเดี๋ยวไปดูที่กล้องนู้นเดี๋ยวก็รู้กล้องที่ติดอ่ะ
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปทอร์นาโดต่อไปทอร์นาโดครับ เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ที่เครื่องทอร์นาโดระดับความโหดเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ใช่
นี่ให้เล่นแค่นี้เอง
แกว่งแค่นี้เลยเหรอ
เบาๆชิบๆป่ะ
จิบจิบพี่ จิบจิบมาก
ไม่ธรรมดาค่ะเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวปะวะ
เมื่อกี้เขาให้เทคนิคมาของการเล่นเครื่องเล่นแบบว่าเวลาเหวี่ยงเวียงแบบนี้ต้องยังไงนะคะ
ปล่อยตัวตามสบายไปตามแรงโน้มถ่วงแรงเหวี่ยงของเขาเราอย่าไปเกรงกับเครื่อง
อ่า
เราจะไม่ฝืนไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะทำให้เราแบบเกิดการเกรงและเกิดการกลัวได้
อ่า อ่า
เพราะนั้นปล่อยชิวๆฮะเมื่อก่อนเล่นเคยบอกว่าเมื่อก่อนเล่นแล้วหลับตาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนเล่นหลับตาน่ากลัวมากพอลืมตาเฮ้ยมันโอเคกว่าเดิม
คราวนี้ห้ามหลับตานะอยู่อย่างนี้นะ
หรอตาแห้งปะ เดี๋ยวมารอดูมารอดู
<laughs> เดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไงฮะไปเลยดีกว่าปะ
ไป อ่ะ
กลัวเปล่า ไม่ไหวแล้ว อุ้ย
ได้พอธรรมดา
ครับผมอย่าลืมเซ็ตผมกันด้วยนะฮะ โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เป็นไง
พี่
เสียวปะ
เสียวอยู่นะ
ขอบคุณมากครับ
ตะพอด
เดี๋ยวเลย
สุดๆใช่พี่
ใช้ได้อยู่นะ
รู้เลยอ่ะเล่นตอนวัย10 กว่ากับ30 กว่าเนี่ยมันคนละเรื่องอ่ะ
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยอันเนี้ยเฮ้ยมันน่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัวนี้น่ากลัวนี้ของจริง
เฮ้ย คือขาสั่นอยู่นะ
จริงตอนแรกแบบพี่พอแบบพอลงจากเก้าอี้มาปุ๊บขาอย่างเงี้ย
ไม่ด้วยความที่มันเสียวเนาะ
ใช่เสียวเสียว
มันเหวี่ยงลงอ่ะแต่ว่าพอสักพักหนึ่งเราก็เริ่มปรับตัวได้ปะ
จริง หรอ
ไม่นะอันนี้พี่ว่าโหดแล้วนะ
นั่นน่ะสิพี่
หรือว่าเราไปเล่นอื่นๆเรามีโหดกว่านี้อีกเหรอ
รถไฟคนปู่ไหม
ไปปั่นเรือเป็ด คือบอกเลยว่าเครื่องนี้มันธรรมดามากอุ้ยปากสั่นมือสั่นหมดเลยอะ
พี่จริงหนูรู้สึกเลยว่าขาสั่นมากตอนนี้อะไรอีกอย่างรู้ไหมฟันแห้งมากฟัน
ยิ้มเยอะแล้วลมโดนฟันอีก
เพราะว่าอะไร
ก็ถือว่าธรรมดา
เอ้ย
มันมียากกว่านี้ป่าวะน้อง มาเราได้จัดการเครื่องโหดไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปขำๆซะหน่อย
ค่ะ ไปแบบ
เข้าไปเล่นดูซะหน่อยดิว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนคืออันนี้คนนี้เขากลัวอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง
เอ้ย ใช่
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนที่ดูแลหนูเอง
พี่นำหน้าเลยนะ แล้วก็พาแล้วไปเกณฑ์น้องมา
นี่เกณฑ์น้องมาให้ช่วย
พี่ซีไปไหน
ไปเด็ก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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่ากลัวเปล่าน่ากลัวเปล่า
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว มาเกาะแขนได้อยู่ เดี๋ยวให้มาดิมาดิ ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรพี่นำเอง
โอเคโอเคโอเค
ไป ไหน ลืมยังไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ทางออกยัง
หลับตาอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่เห็นอะไรเลย อย่าทิ้งพี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะ เฮ้ย ไอ้น้ำตาลไม่ลืมตาเลยไม่ลืมตาเลยอะ แม่งเข้าไปปุ๊บเกาะเสื้อกูอยู่อย่างนี้เลย เหมือนมีอะไรมาสะกิดตัวตลอด
นั่นแหละแต่ว่ากลัว
กลัว เป็นไงวันนี้ที่เขาแนะนำมานะว่า3เครื่องสุดโหดเป็นยังไงบ้างครับ
ที่จริงก็ตามเขาว่านะแต่ว่าสำหรับตานะตาในเครื่องสุด
ทอร์นาโด
ทอร์นาโด
ที่เป็นหมุนหมุน
ใช่มันควบคุมไม่ได้
บางทีมันก็หน้าลงบางทีมันก็ห่ลังลงเนาะ
ใช ใช่บางทีมันก็เอาหัวลงแล้วเป็นเครื่องที่แบบตามีความรู้สึกว่าขาอ่อนจริงๆอ่ะอันนั้นอ่ะ
ใช่
ลงมาปุ๊บคือขาอ่อนแบบ
ขาอ่อนขาจะเป็นตะคริวอ่ะพี่อ่ะน่ากลัวที่สุดคือทอร์นาโด
ทอร์นาโด
และที่ชอบล่ะชอบบ้านผีสิงเปล่า
ไม่ชอบเลยผู้จัดการก็ได้ไปบอกพี่บอลว่าแบบโอ้ตาอยากเล่นบ้านผีสิงมากตังกลัวมากถ้าใครมาถามตาว่ารีวิวบ้านผีสิงแบบดรีมเวิลด์มีอะไรบ้างตอบไม่ได้เห็นแต่มืดๆเสื้อพี่พอสแล้วก็เท้าคนข้างหน้า
คือเขาไม่ให้ถ่ายแต่ว่านี่เข้าไปถึงปุ๊บ คือมองแต่พื้นเท้าอ่ะ
แล้วไปกับน้องนึกว่าจะดีกลายเป็นเด็กกรี๊ดอะไรกูกรี๊ดตามเด็กไปหมดเลยกูกลัวไปด้วยเลย
<laughs> เอาจริงๆนะที่กลัวที่สุดไม่ใช่เครื่องเล่นหรอกนี่บ้านผีสิง
บ้านผีสิงบ้านผีสิง
และเครื่องที่สนุกที่สุดอะชอบอันไหน
ชอบไวกิ้ง
สนุกนะ
สนุก
มันดูแบบวู
ใช่ใช่แล้วมันแบบอยากลองยืนอย่างที่พี่พอสบอกอะไรอย่างเงี้ย
้ เหรอเมื่อกี้ลองยืนเลยเท่ปล่อยมือ พอปล่อยปุ๊บเอาไปจาก <laughs> ไม่เอาแล้วขาอ่อนนะ
พอแล้วจะเป็นตะคริวแล้วพี่พอสอ่ะ
ของพอดอ่ะของพอดคิดเหมือนกันพอดคิดว่าเครื่องไอ้ทอร์นาโดอ่ะน่ากลัวและเสียวที่สุดไวกิ้งเรารู้ได้ไงว่ามันจะเสียวตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าแล้วแต่คนแล้วกันถ้ามานะถ้ามีเพื่อนๆอยากมาแนะนำทอร์นาโด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เราชอบสำหรับส่วนตัวสองคนเราชอบนะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ชอบชอบ
เป็นไงความรู้สึกต่างกันไหมตอนเด็กตอนโต
ต่างมากตอนเด็กคือเราอยากเล่นแบบไม่จำกัดรอบไงอันนี้เราเล่นพอเอารู้
พอเอารู้เด็กๆนี่เล่นเอาเล่นเอา
เอา feel เล่นเอาเล่นเอาอะไรอย่างเงี้ยเล่นซ้ำเนี่ยเหมือนน้องๆไงเล่นสองสามรอบ
เขาเล่นหลายรอบแล้ว
อืมใช่
แล้วตอนนี้ไม่เอาเล่นสองรอบแล้วเหรอ
มันไม่ไหวแล้ว
พอโตมาแล้วรู้สึกเรากลัวมากขึ้นเนาะ
กลัวเราคิดเยอะขึ้นแล้วเหมือนแบบพอเราโตเราดูหนังเยอะดูนั่นดูนี่เยอะไงใช่ไหม
มันก็เลยกลัวไง
มันก็เลยกลัวมันกรี๊ด
เรากลัวแบบว่าเอ้ยจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างวะแต่ที่นี่เขาปลอดภัยไม่มีอะไรหรอก
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
มันก็เป็นความแบบให้เล่นแบบสนุกสนานแค่นั้นเอง
ใช่ โตมาก็รักตัวกลัวตายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองตอนเด็กมันไม่ค่อยคิดอะไรหรอก
ไว้แล้วตอนนี้มีผลงานอะไรปะเนี่ย
ตอนนี้เหรอคะเดี๋ยวละครจะกลับมารีรันค่ะพรหมลิขิตกำลังใช่ใช่แล้วกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องนึงแล้วก็ทำธุรกิจแค่นั้นเอง
เหรอ นี่ สวยและรวยด้วย
เฮ้ยก็เนี่ยรอเกาะพ่อน้องโฮมอยู่
เวลาคนเรียกอะไม่เรียกพ่อเรียกพ่อน้องโฮม
เออ พ่อน้องโฮม
เฮ้ยไอพ่อน้องโฮมมันอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เออ
ก็วันนี้สนุกมากๆเนอะก็ถือว่าได้ย้อนวัยนะ
ใช่พี่ ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้มานานหลายปีแล้วก็ถือว่าสนุกเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
จริงรู้สึกได้ว่าเครื่องเล่นมันเล่นได้แบบตั้งแต่วัยรุ่นจนตอนนี้เรารุ่นแบบรุ่นโตละ
วัยรุ่นโต
เออวัยรุ่นโต
ก็ยังถือว่าก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิมแล้วก็สนุก
ครับผมก็ขอบคุณทางดรีมเวิลด์ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรามาถ่ายทำในวันนี้นะก็เอาจริงๆนะสนองนี้พวกเรานั่นแหละ
คุณค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่สลองนี้พอน้องโฮม
เนาะ <laughs> อ่ะก็ขอบคุณมากขอบคุณน้ำตาลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
Subscribe ที่ช่องของพอชด้วยนะครับช่องพอช ศรัณย์ Channel นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้พอชพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ไปกันดีกว่านะ
ค่ะ
ไปเล่นเครื่องเล่นต่อหรือกลับบ้านดี
กลับบ้านเถอะพ่อน้องโฮม
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ยพี่ว่าพี่ขึ้นไม่ได้ว่ะ
ทำไมอะพี่อ๋อหลังพี่โคตร
นี่เขาบอก
โอ๊ย
คนหลังคดเล่นไม่ได้
ไม่ใช่หรอกอันนี้มากกว่า
อ๋อเมาสุรา โอ้โห